กระทรวงการคลังโต้ข่าวรัฐถังแตก กู้เงิน 2 แสนล้าน ยังคงคลัง 2.8 แสนล้าน หนี้สาธารณะไม่เกิน 60% ของ GDP สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักที่รับฟังข่าวสารในช่องปุ้ยจ๋าทุกท่าน ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ ซึ่งข่าวที่ว่าก็คือคลังถังแตกนะคะ ต้องกู้เงินเพิ่ม 2.14 แสนล้านบาท ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้ออกมาโต้ข่าวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้กันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารปุ้ยจ๋าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องปุ้ยจ๋าด้วยค่ะ ในวันที่ 21 สิงหาคม 2563 กระทรวงการคลังชี้แจงว่า การขออนุมัติกรอบการกู้เงินกรณีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 วงเงิน 214,093 ล้านบาท เป็นผลสืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อสังคมและเศรษฐกิจทั่วโลก โดยเศรษฐกิจไทยซึ่งพึ่งพิงต่างประเทศค่อนข้างมาก ทั้งในทางด้านการส่งออกและการท่องเที่ยว ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง รวมทั้งผลที่เกิดขึ้นต่อการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และการประกอบอาชีพของประชาชนในทุกสาขาอาชีพ ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน และภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด -19 อย่างต่อเนื่อง การหดตัวของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นตลอดจนการดำเนินมาตรการด้านการคลังต่างๆของรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ประกอบกับการเลื่อนระยะเวลาชำระภาษี ได้ส่งผลต่อการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาล ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ดังนั้นเพื่อเตรียมการรองรับการใช้จ่ายของรัฐบาล ในช่วงต้นปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 และเพื่อให้การดำเนินมาตรการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจสามารถดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง กระทรวงการคลังจึงจำเป็นต้องขออนุมัติกรอบการกู้เงิน เพื่อรองรับกรณีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ วงเงิน 214,093 ล้านบาท ซึ่งกระทรวงการคลังจะพิจารณากู้เงินตามความจำเป็นเท่านั้น ทั้งนี้ระดับเงินคงคลังของรัฐบาลในปัจจุบันยังอยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการใช้จ่ายของรัฐบาล โดยสถานะเงินคงคลังณสิ้นเดือนกรกฎาคม 2563 อยู่ที่ระดับ 282,141 ล้านบาท และคาดว่าณสิ้นปีงบประมาณพ.ศ. 2563 เงินคงคลังจะอยู่ในระดับที่เพียงพอที่จะรองรับการเบิกจ่ายงบประมาณของหน่วยงานภาครัฐและดำเนินมาตรการที่จำเป็นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยในระยะต่อไป ในกรณีที่รัฐบาลมีความจำเป็นจะต้องกู้เงินเพิ่มเติมเต็มกรอบวงเงิน 2.14 แสนล้านบาท จะส่งผลให้สัดส่วนหนี้สาธารณะคงค้างต่อ GDP ณ สิ้นปีงบประมาณ 2563 อยู่ที่ระดับร้อยละ 51.64 ซึ่งไม่เกินร้อยละ 60 ตามกรอบการบริหารหนี้สาธารณะที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐกำหนด ซึ่งกระทรวงการคลังคาดว่ามาตรการฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาอนุมัติแล้วจะเริ่มส่งผลต่อการฟื้นตัวของระบบเศรษฐกิจในช่วงต้นปีงบประมาณพ.ศ. 2564 และสามารถดูแลประชาชนและประคับประคองผู้ประกอบการให้ผ่านช่วงวิกฤตครั้งนี้ไปได้ และนี่นะคะก็เป็นคำชี้แจงจากกระทรวงการคลังค่ะที่มีข่าวว่ารัฐบาลถังแตกนะคะซึ่งก็ยืนยันว่าเงินคงคลังยังเหลือพอค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ Puija ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะถ้าหากผิดพลาดประการใดไป Puija ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย